พาไปที่ระยองค่ะไปดูอุบัติเหตุนะคะที่ทำให้เด็กชาย2คนต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะน้องคนหนึ่งนะคะทางคุณหมอบอกว่าอาการ 50-50 คือครอบครัวนี้นั่งรถตู้ไป5คนคุณแม่คุณยายแล้วก็มีลูกชายไป3คนนะคะปรากฏว่าระหว่างทางมีกระบะแซงซ้ายมาแล้วชนลูก2คนของแม่8ขวบกับ10ขวบกระเด็นออกมานอกรถนอนอยู่ที่พื้นนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลให้ดูคลิปภาพจากกล้องหน้ารถของรถคันหนึ่งค่ะ รถตู้โดยสารสาธารณะนะคะ กระบะแซงมาแล้วชนแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วน้อง2คนกระเด็นออกมาอยู่ที่พื้นถนนนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 27 ธันวาคมค่ะช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่ม น้องอาการสาหัส กล้องหน้ารถคันนี้ก็เป็นกล้องหน้ารถที่ถูกกระบะคันที่ก่อเหตุแซงมา ทีมข่าวได้พูดคุยกับทางคุณแม่คือคุณแม่เพลินพิศอายุ 38 ปีนะคะมาขอความเป็นธรรมให้ช่วยเหลือค่ะคุณแม่บอกว่าวันนั้น 27 ธันวาคมแม่เดินทางกับลูกๆ 3 คนแล้วก็มีคุณยายด้วยเป็น 5 คนนั่งรถตู้จากฉะเชิงเทราไปที่ระยอง ไปถึงบริเวณแยกเนินสำลีช่วง 2 ทุ่มพอรถขับลงเนินมาก็มีกระบะแซงซ้ายขึ้นมาแล้วก็ชนท้ายรถตู้ลูกของแม่2คน10 ขวบกับ8 ขวบกระเด็นออกจากตัวรถ หลังจากนั้นค่ะรถก็ไปจอดแม่รีบลงจากรถวิ่งมาตามหาลูกทั้ง2คนนะคะ ทางกู้ภัยนำตัวลูกส่งโรงพยาบาลกรุงเทพระยองแล้วก็ต่อมาย้ายมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลระยอง ลูกคนกลางอายุ10 ขวบมีอาการตับฉีกเข้าทำการรักษาผ่าตัดดีขึ้น10 ขวบนี่ออกจากโรงพยาบาลแต่ว่าคนเล็กคือ8 ขวบ8 ขวบมีอาการเลือดออกในสมองสมองบวมตาข้างขวาลืมไม่ได้ก็ผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยองแล้วก็มารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลระยองเนื่องจากแม่สู้ค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลแรกไม่ไหว แม่บอกว่าผ่านมา4 เดือนค่ะลูกคนเล็กอาการไม่ดีขึ้นนะคะหายใจเองไม่ได้แพทย์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจร่างกายของลูกไม่ตอบสนองคุณหมอบอกว่าอาการ 50-50 ถ้าน้องกลับมาน้องก็จะไม่เหมือนเดิมยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแม่ทราบจากพนักงานสอบสวนนะคะว่าคู่กรณีที่เป็นกระบะที่มาชนเป็นกระบะแคปยี่ห้ออีซูซุสีขาว คันที่เป็นต้นเหตุเนี่ยไม่มีใบขับขี่ไม่มีพรบรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน แล้วตั้งแต่ที่เกิดอุบัติเหตุแล้วน้องมารักษาตัวค่ะเขามาเยี่ยมน้องแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วก็อิดออดเรื่องการช่วยเหลือเรื่องการเยียวยา มีการนัดมาไกล่เกลี่ยกันที่สภ.มาบตาพุธคู่กรณีก็ไม่มา ทางแม่ทางพ่อเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำแม่บอกว่ามีรายได้ก็คือรับจ้างเป็นรายวันไม่มีเงินจะมารักษาลูกลองฟังเสียงของคุณแม่ค่ะ
รับบาดเจ็บสาหัสคือสมองกะโหลกร้าวผ่าตัด
อืม
สมองสองซีกเลย
ก็คือตอนนี้ก็คือหนักสุด
ใช่
คน8 ขวบ
ใช่
คือน้องตอนนี้ก็คือตอน8 ขวบเนี่ยก็คือช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลยว่าง่ายทุพพลภาพเลยสิ
ไม่ได้ ใช่ก็คือเขาพร้อมที่จะไปตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลระยองก็คือเขาพร้อมที่จะไปทุกเมื่อ
คดีมันไม่คืบแล้วเขาแบบ
มันคือ
ให้เยียวยามาไม่พอที่จะ
มันไม่เพียงพอ
ได้พูดคุยกับคู่กรณียังฮะ
ก็คือพูดแล้วค่ะแต่เขา
พูดแล้วครับ เขาก็ยังบ่ายเบี่ยง
เวลาโทรมาเขาก็บ่ายเบี่ยง
นี่คือทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะคุณพ่ออำพลคุณพ่อพูดได้สะเทือนใจค่ะคุณพ่อบอกว่าจริงๆแล้วพ่อไม่อยากได้เงินนะคะสิ่งที่พ่ออยากได้ก็คือความน่ารักความสดใสของลูกพ่ออยากได้สิ่งนี้กลับคืนมามากกว่าตอนนี้ลูก8 ขวบเหมือนกับตายทั้งเป็นค่ะพ่อกับแม่ใจสลายอุบัติเหตุทั้งนี้เกิดขึ้นจากความประมาทหรือความคึกคะนองของคู่กรณีเขาควรต้องมารับผิดชอบมาชดใช้ให้กับลูกของตนบ้าง ทางครอบครัวติดต่อไปที่ทนายพิรุณ สมบรมค่ะให้เข้ามาช่วยเรื่องคดีนะคะเบื้องต้นตอนนี้ก็เอาเรื่องไปแจ้งที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดระยองค่ะเพื่อจะหาแนวทางในการช่วยเหลือทางคดี นี่นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ 27 ธันวาคม กระบะมาแบบนี้
ครับ แล้วน้องนั่งอยู่รู้สึกว่าแถวถ้าเกิดอยู่บนรถจะอยู่แถวขวามือ
น้อง10 ขวบกับ8 ขวบค่ะนั่งเบาะท้ายสุดนะคะแล้ว8 ขวบเนี่ยอยู่ติดกระจก ก็ได้รับบาดเจ็บหนักเลยค่ะ
นี่ตำแหน่งนี่ เนี่ยฮะ
ลูกชายคนโตเนี่ยไม่เป็นอะไรเพราะว่านั่งข้างคนขับ แล้วแม่กับยายก็นั่งถัดมาแล้วหลังจากนั้นนะคะลูก2 คนคือนั่งท้ายเลย
ครับ นะครับ
กระบะคันที่ก่อเหตุก็ไม่มีพรบ รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีใบขับขี่ด้วย
แย่เลยนะ คุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจ